สำหรับเรื่องของการตรวจสอบขบวนการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะ ทางศาลได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาค้ามนุษย์เพิ่มเติมแล้วอีก 10 คนค่ะ ในจำนวนนี้ก็มีตำรวจสภ.ปะดังเบซารวมทั้งตำรวจตระเวนชายแดนรวมอยู่ด้วยนะคะ เราไปติดตามรายงานสดจากคุณดารินหอวัฒนกุล รายงานมาจากจังหวัดสงขลาเชิญเลยค่ะ
ค่ะเจ้าหน้าที่นะคะก็ระบุว่านายตำรวจ2คนที่ถูกออกหมายจับในข้อหาค้ามนุษย์มีส่วนนำพาเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลาและรู้เห็นกับการพากลุ่มชาวโรฮิงญานะคะขึ้นไปบนเทือกเขาแก้วขณะที่รองนายกเทศบาลตำบลปะดังเบซาที่เข้ามอบตัววันนี้นะคะทางด้านตำรวจก็ระบุว่าให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีค่ะ พนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับชุดคลี่คลายคดีขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาร่วมกันสอบปากคำนายประสิทธิ์เหลมเละรองนายกเทศบาลตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาที่เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่พร้อมด้วยทนายความหลังถูกออกหมายจับตามความผิดตามพระราชบัญญัติการค้ามนุษย์ใน3ข้อหาคือร่วมกันค้ามนุษย์กักขังหน่วงเหนี่ยวและเรียกค่าไถ่โดยใช้เวลาในการสอบปากคำนานเกือบ6ชั่วโมงหลังสอบปากคำเสร็จสิ้นนะคะพนักงานสอบสวนได้ควบคุมตัวนายประสิทธิ์ซึ่งมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดและไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยนำตัวไปส่งที่สถานีตำรวจภูธรปะดังเบซาก่อนจะนำตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้ขณะที่ตำรวจนะคะก็เปิดเผยเพียงสั้นๆค่ะว่านายประสิทธิ์ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี พี่ประสิทธิ์คะอยากจะชี้แจงอะไรไหมคะ
พี่อยากชี้แจงอะไรนิดนึงไหมครับพี่ เรารู้จักหรืออะไรกับเครือข่ายพวกนี้บ้างไหมครับพี่
สำหรับนายประสิทธิ์นะคะถือว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญในคดีนี้และเคยถูกออกหมายจับในข้อหาให้ที่พักพิงและกักขังหน่วงเหนี่ยวค้ามนุษย์เมื่อเดือนมกราคมปี 2556 หลังเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือชาวโรฮิงญากว่า 800 คนแต่ว่าในครั้งนั้นนะคะอัยการมีความเห็นไม่สั่งฟ้องนายประสิทธิ์ ด้านความคืบหน้าทางคดีหลังจากที่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาชุดแรก 8 คนล่าสุดวันนี้ค่ะก็ได้มีการแถลงออกหมายจับเพิ่มอีก 10 คนโดยศาลจังหวัดนาทวีนะคะได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาร่วมขบวนการค้ามนุษย์เพิ่มเติมซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สนับสนุน
รวมแล้วเป็น 18 ราย นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ เวลาเนี้ยเราออกได้ 18 รายนะครับในคดีนี้มีหมายจับ 18 รายเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ3 รายนะครับเป็นท้องถิ่น2 รายนะครับแล้วก็เป็นข้าราชการตำรวจ2 รายนะครับสำหรับรายชื่อนั้นขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเป็นหน้าที่ผมที่จะต้องตามจับอีก 13 ราย ขอในรายละเอียดรายชื่อขออนุญาตเก็บไปก่อนนะครับ
สำหรับผู้ต้องหาทั้ง 10 คนนะคะที่ถูกออกหมายจับชุดที่ 2 นี้นะคะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ของรัฐ 3 คน เจ้าหน้าที่ส่วนปกครองท้องถิ่น 2 คนพลเรือน 2 คน และเป็นตำรวจ 2 นายในสังกัดสถานีตำรวจภูธรปะดังเบซาและสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 โดยทั้งสองนายนะคะอยู่ในรายชื่อที่ถูกคำสั่งโยกย้ายให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติในชุดแรกด้วยโดยเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ในขั้นตอนตั้งแต่การนำพาชาวโรฮิงญาในพื้นที่จังหวัดสงขลาและรู้เห็นกับการนำชาวโรฮิงญาขึ้นไปหลบซ่อนตัวบนเทือกเขาแก้ว นอกจากนี้ในส่วนของพลเรือนก็พบประวัตินะคะว่าเคยถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสงขลาออกหมายจับในข้อหาค้ามนุษย์มาแล้วเมื่อเดือนมีนาคมปี 2557 รวมอยู่ในหมายจับชุด 10 คนนี้ด้วยค่ะ ทำให้ขณะนี้นะคะมีผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในคดีนี้รวมแล้วทั้งหมด 18 คน มีการจับกุมและมอบตัวแล้ว 6 คน และกำลังอยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อดำเนินการขอออกหมายจับเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่ง ค่ะสำหรับในส่วนของผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับนะคะก็มีรายงานค่ะว่าล่าสุดนะคะมีบางรายได้หลบหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะคะโดยในวันพรุ่งนี้ชุดสืบสวนก็จะมีการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าหลังจากที่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาชุดที่ 2 ค่ะโดยจะมีการแถลงข่าวในเวลา 9:30 น.ค่ะ ดาริน หอวัฒนกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณดารินด้วยค่ะ